ทำไมไม่กลับบ้าน
ไม่กลับรอพี่นะคะ
ไม่กลับบ้านจะช่อง เราไม่มีช่องให้กลับ
เอาเหรอ เอากลับทางรู
กลับทางรู
พี่อีฟกลับ
เดินน้องน้องชายอยู่ โอ้ยอย่ากอดพุง กอดพุง อ่ะหลบทางก่อนหลบทางก่อน คนเหยียบไปก่อนคนเหยียบไปก่อน คนเหยียบไปก่อน พี่เหยียบขึ้นมาอีกดีกว่าให้คนเขาเดินมา
ทางนี้ก็ได้มีไฟด้วยจะได้ จากที่รอคอยมา
ระวังชนพี่อ้อยพี่อ้อย
แล้ว
เออไม่ต้อง
ขอบคุณครับเจอกันเจอกัน ไม่เป็นไรพี่ใส่พี่ให้ครับ
รักมาก
She's been running
ทุกคนเจอ
แซงเอง แซงคิวอ่ะ เออใช่ หนักเนาะ ตอนนี้หนัก เล่นใหญ่ ไม่เห็น นี่แบบพอเดินเดินมาขับประชาขึ้นมา ขึ้นหน้าเลย ขึ้นหน้าเลย เจอกันนั้นพี่ชา มันดื้อลงมันโลดเท้ามันโล่ง ถ่ายในแอร์ก่อนไหม ออกไปข้างนอกก่อน
ไปถ่ายรูปด้วยนะครับ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกก็มีไฟอยู่นะ อะไรนะข้างนอกก็มีไฟอยู่ที่จอดรถไฟดี
ไม่เดี๋ยวน้องเขาขอถ่ายรูปก่อน
อ่า ขอโทษค่ะเดินก่อนนะคะ พี่พี่เหยียบเหยียบเขาเลย
รถเหรอครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ใช่ เออไปแล้วไปแล้วไม่ต้องหลบไปแล้ว ไม่ต้องหลบไปแล้ว แกหลบเหมือนแกแบบกลัวกลัวใครจับได้อ่ะเออเหมือนพวกแบบหลบหนี ชั้นเจ็ดต้องลงเหรอ ระวังรถระวังรถพี่ระวังรถนะ เออเห็นละเห็นละเขาก็พยายามดึง พี่ชาพี่ชาพี่ชา
สวัสดีครับพี่
เธอแต่งแบบนี้เลยเหรอ โอ้ยคนมืดเลยอ่ะ
จะ service ไหม
อะไรล่ะเฮ้ย
กลัวมันมืดกลัวมันมืดไงพี่
คืออะไรล่ะเฮ้ย อ้าว
พี่แจ็คเหรอ
พี่แจ็ค
ชนะเราพี่แจ็คก่อนครับ
ลงมาลงมาพี่แจ็คลงมา พี่แจ็คลงมาก่อน
บอกหนูว่าชั้นหก
หลายชั้นหน่อยพี่ ชั้นหกค่ะ
เฮ้ยอันนี้คือแต่งมาดูหรือแต่งมางานอ่ะ
แต่งมาเป็นพิธีกรด้วยค่ะ
รายการป๊อปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ชุดนี้ดูยาวเลย
เจ๋งมากเลยอะพี่แมม
อ่ะพี่แจ็คลงไป
พี่ชายนะ
อุ้ยลงเยอะว่ะ
บอกพี่ว่า
ไหนว่าชั้นหกไง
มันสองสองสองควบหนึ่ง
เธอฉันมาถ่ายรูปกับเธอเลย
พี่ชา อย่างร้อนเลย แสงโอเคไหมอ่ะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หนุกไหมหนุกเนาะ
แสงโอป่ะ ตรงนั้นไงใต้หลอดไฟอะค่ะ
พี่ชายอย่าว่านะเราชอบ นี่ที่ออฟฟิศไม่มีแฟนโสดใครถ่ายสวยๆครับ
พอพลอยให้พลอยถ่ายให้พี่ก็หน่อย
อันนี้มันกล้องหน้าไม่ใช่เหรอพี่
ก็หันให้พี่เลยสิ
โอเคกล้องหน้านะคะ
ไม่กล้องหน้า
ไม่
ท่านเป็นไรอ่ะ
อนาคินพี่แจ๊คอนาคิน
ไม่มีใครดูรู้เรื่องเลยเราต้องมาเล่าให้ทุกคนฟัง
นะคะ
ทำไมอ่ะมันไม่เห็นจะต้อง
ไม่เขาไม่ได้ดูภาคแรกไงพวก
ความจริงมันไม่ต้องปรับก็น่าจะ
อ่ะหนึ่งสอง
เอาเลย
มันต้องทำยังไงอ่ะ
รัวเลย
ไม่ได้นับเลยนะ
เต็มแล้วแม่
ขอบคุณครับ
ต้องรัวเจอกันในงานบ้างนะ
กุญแจรถ
พี่แมมเสื้อผูกรองเท้าจะหลุดนะคะ
พี่พี่จะพาหนูไปไหนนะ
ต้องตรงนี้ป่ะแต่ว่าก็เลนกล้องได้ป่ะจากตรงนี้มานี่นะเลนกล้องได้
ได้ เธอชีวิตเธอจะนั่งไหมฟ้า
เราก็ถ่ายก็สลับกัน
ไม่เอาเลนส์สั้นมาสั้นหรือเปล่า
ถ้าแค่ตรงรถกับไอ้นี่
ไม่เอาเลนส์สั้นมาถ่ายได้
ถ่ายได้นะเลนส์สั้นมาถ่ายได้
อะไร
ไปแล้วนะ
คุณครับเจอกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ยังไง
มาครับด้วยความรวดเร็ว
เออ
กำแพงกำแพง
ขอกำแพงได้ไหม เอาเซ็นก่อนเซ็นก่อนเนาะแล้วค่อยถ่ายรูป
เออใครให้เซ็นให้ใครให้เซ็นเซ็นไปก่อน
ปากกาเอออยู่กับเรา เอ้าหรือเปล่า
ขอเซ็นปกอะไรด้วย อะไร
เจ๊ของ
เขียนว่าให้น้องไหม
ปากกาใคร
ปากกานี่แหละแต่ว่ามันใช้ปากกานี้ก็ปากกานี้ไปเลยก็ได้
ไป
อันนี้ปากกาสีอะไรอ่ะ ขาวฟ้าเน้นให้สีอะไรไปขาวโอเค
เอาครับ
สีเทา ชัดปะโอเคปะ
ของใครอ่ะไม่รู้
ของป้าป้าปะน่าจะของ
ไม่ของพี่
อ้าวไม่ใช่อยู่นู่น
ของพี่อยู่ที่หนูอ่ะ
อ๋อใช่ อ๋อโอเค
พี่ไม่เซ็นนะ พี่ยังไม่ได้
นี่คือแฮล
ไม่เซ็นอะยังไม่เซ็นเลย
หน้าปกติใช่ไหมฮะจ๊ะคะ
มันติดไหม
ครับ
ลองดูติดปะ
ไปลองไปลองที่อื่นก็ได้มั้ง
เอ้ยติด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 แล้วติดแล้ว อันนี้
ฮะ ติดไหม
ใครก็ได้
หลุดเหรอ
ไม่มี
อ๋อโอเค
มันแบบ
แปลว่าอะไรวะ
อันนี้พี่รัก
เคมีเหรอ
อ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเคมีมันต้อง
พี่ตุ้มพี่ตุ้ม
พี่ตุ้ม
รอให้แห้งก่อน
พี่ตุ้ม
ตุ้มหู จริงเหรอไม่เชื่อละ เอาใครจะให้เซ็นอะไรเซ็นไปก่อนนะ
เฮ้ยมันเป็นอยู่แล้ว
นี่มันเป็นอะไรอยู่แล้ว
ร้องเพลงที่เซ็นทรัลรามอินทรานี้ backing track ป่ะคะ
แบงค์แท็กครับ
กี่เพลงอ่ะ
สามสี่เพลง
มันต้องเซ็นหน้าปกใช่ปะ
ไปถึงกี่โมง
พี่เร
สามสี่เพลง
ไม่จำไม่ได้
หกโมงเย็นใช่ไหม
ประมาณนั้น
เอ่อ ใครวะ
โอ้ย
ปอมปอม
ช้าเลย
พี่ป้อม
ปอมปอม ปอปลาออ่างมอม้า
ป้อนป้อน อ๋อป้อม ป้อม
ปอมปอม
ปอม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 หมาปอมปอม
ปอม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  ปอมมาปอมปอมปอม
หมา
เอาปฏิทินพกมาเปล่าจ๊ะ
พรุ่งนี้เจอกันในไลน์เก้าโมง
ปฏิทินพกมาเปล่า
พรุ่งนี้เราเรียน
จะดูให้
พรุ่งนี้ไม่
อันนี้น้องเขาอยากให้เซ็นข้างใน
เปิดเลย
หน้าไหนอะ
เราเสียงเอาหนูเสียงเอาเปิดหน้าไหนก็หน้านั้น
เปิดขึ้นมาก่อน
เชีย
<laughs>
พบกันเก้าโมง
เออมีชื่อด้วย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ของเราบอกให้ของไม่ของเรา
พรุ่งนี้เราเรียนแปด
ก็เก้าโมงก็แวะมาหน่อยก็ได้มั้ง
พี่ก่อนเลยพี่ก่อนเลยของอันต้องเปิดทุกเล่ม
เดี๋ยวก่อน ถ้าสมมติว่าคืนนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวนัดอีกที
นี่แล้วก็
พี่แหม่ม พี่แหม่ม พี่แหม่ม
เอาไม่ออก
อยากไปตลาดรถไฟ
เอ้ยเชี่ยไม่ออก
อืม
อยากไปไหนก็ได้
นี่แล้วก็ใครวะ
ของพี่
ต้อ
แตงโมปั่นที่ตลาดรถไฟ เอออยากกินเนาะ แตงโมปั่นนะ
พี่เคยส่งซื้อร้านหนึ่งที่จตุจักรเลยแบบ
ไปพีซีเล่มไหวไหม
ไม่สวย
มันไม่ได้อ่ะ
แตงโมปั่นมันมันน้อยมากที่จะอร่อย
เออ เออ มันมันไม่ได้อ่ะ
เอาส่งมาเลย
หมด อ๋อยัง
ส่งมา
เร็วไปแล้วง่วง
แล้วเซ็นเซ็นข้างหลังเซ็นข้างหน้าไม่
อันนี้ใครครับ
ให้เขา
ฮะ
ให้เขา
ให้เรา
ให้เรา เดี๋ยวเขียนให้เราเนี่ย
ให้เรานะ
เออไปที่นี้ก่อนก็ได้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้พี่ต้อค่ะ ต้อ
อืม พี่โตครับ
ค่ะ
อันนี้ให้ตัวเรา
ตัวเรา
ไม่ท
โอ้กูไม่กล้าใช้คำนี้เลยนะ
ตัวเธอวะ ตัวเธอ
ว่าชาจำไม่ได้
<laughs>
อะไรนะ มั่นใจแค่ไหนอ่ะ
อันนี้เขียนว่า
ไอ้บอกให้เราให้เขาเนี่ย
ให้น้องให้น้องขม
ต้องมั่นใจแค่ไหนวะ
ขม ขมก็คือเออ
ผม
ใช่ใช่ใช่
เออใครอ่ะ โอเค อ่ะยากหน่อย
ต้องมีโพย
เออต้องมีโพย
ขอบคุณค่ะ
เหมือนกัน
ให้เชอแตม
ไอ้เชอแตมชื่อคุณคุณว่ะ
เข้ามา
เฮ้ยเชอแตม อยู่ไอ้นั่นปะวะ
สะกดยังไงอ่ะ
สระเอ
ชอกระเชอ
อยู่ไอ้
สระเอชอกระเชอออ่างสระแอตอเต่ามามา
เชื่อจ
yeah
อยู่อะไรวะไอ้สแตมอยู่อะไรวะ
แกะไม่ออก หา
อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรวะสแตม
ำพี่ พี่
จำไม่ได้
อ่ะ
เหมือน
ก็พูดถึงอ้อย
เหมือนเพื่อนเราเลยเหมือนชื่อเพื่อนเราเลย
อ่ะใครคนสุดท้ายโอเค อุ้ย what อะไรคือแวบๆวะ
เอาอ่านอ่าน <laughs> ไหวเปล่า <laughs> อะไรร่วง
ไม่ไหว
อืม
เอ่อคนสุดท้าย เอาไม่ใช่ไม่ใช่หน้าสักหน้าเออหน้าไหนก็ได้
พี่
เป็นน้องแมงปอ
เชอแตมก็น้องไม่ใช่เหรอมห้าป่ะไอ้มสาม
อ่า โอ้จำโอ้ไม่ได้ไม่ได้เสือกเขาปะงั้น
ไม่เป็นไร
น้องเราเอง
พี่น้องได้เหมือนกัน
น้องบอกน้องบอก
เชอแตมน้องเราเอง อ๋อไม่ฝากอันซื้อเหรอ
เดี๋ยวไปจัด อืม
มันเห็นพี่ซื้อเยอะแล้วมันฝาก
สะกดไงนะครับ
อะไรนะ
มันเห็นพี่ซื้อเยอะมันเห็นพี่ฝาก
ให้น้องโบเคเคค่ะ คนสวย
อืมอืม
ถ้าว่าง ถ้าว่างก็ดีค่ะ
คชามีน้องคนหนึ่งพี่การจะจำได้ไหม
ไปฟ้อนเขาสามสิบวินาที ใส่ลวกๆไปก่อนนะ
เรามีให้แค่คนละลูกเท่านั้นนะ
ใส่ลวกๆไปก่อนนะคะ
คนละสองลูกคนละสองลูก มันเหลือประมาณร้อยเก้าสิบลูกได้อยู่
น้องครับ
ด่าจากสุริบอกเน้น
ก็เหมือนกับมุกกันนั่นแหละ
เจอกัน เออ
ครั้งหน้าเราก็เปลี่ยนเป็นเจอคาถา
แล้วเจอกันนะ ใช่ แล้วเจอกัน
ครั้งหน้าก็เปลี่ยนเป็นเจอคาถา
เฮีย
See you again.
tomorrow
พบกันใหม่
พรุ่งนี้พบกันนะพี่
See you.
โพลีแคท ให้พี่เจินสิบห้าสิบสองสิบห้า เอาปากกาคืน
เอา
ในปากกาใครบ้างนะ
พี่แพลวจับดิ
มาสีทองของหนู
สีทอง
สีทอง
แต่ไม่ได้ใช้สีทองเป็นอะ
พี่ปาขอบคุณค่ะ
เออ สีทองสวยกว่า
โอ้ยเมื่อยแขนสีเงิน
แต่จริงๆแล้วสีทองสวยกว่าแหละ
แก่แล้วนะเนี่ย
ไม่ทันแล้วอะ ไม่เป็นไรไม่ใช่ของเราของเพื่อน
เรียกของอะไร
ของกูสิของกูสิ
แพลบอกแล้วเจ้าของเครื่องทำอะไร
ไม่มันยืนตรงนี้มันก็ไม่ได้อะไร
หมดยังครับ จะได้ถ่ายรูปจะได้กลับละง่วงมากเลย
ค่ะ
หมดยังหมดยัง
เซ็นหมดแล้วยังคะ
ประชาขอที่มันจบ
เซ็น หมดแล้วค่ะ ต่อไปถ่ายรูปขอเชิญด้านนี้ค่ะ
มาให้ไว
ยังไงอ่ะ
คนแรกครับ
ถอยหน่อยค่ะกล้องเดียวนะ
ถ่ายทีเดียว no selfie
บิวบิวจะ กล้องเดียวกล้องเดียวกล้องเดียว
บิวถ่ายคนเดียวใช่ป่ะ
เอาแล้วทำไมมีใครเข้าวะ
บิวถ่ายให้ใช่ไหมบิวถ่ายให้
ไม่ฝากฝากถือ
หนึ่งสอง
ครับ
เอาเร็ว
หนึ่งสองสาม
ต่อไป
อืม พี่พี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าไปกระเป๋า
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
อ่ะได้แล้ว
มา
ให้แค่คนละช็อตนะเต็มไม่พอหนึ่งสองสาม
ครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วเดี๋ยวจะถ่ายกับถ่าย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราวางกระเป๋า อย่าเยอะ
หนึ่งสองสาม
ครับ
หนึ่งสองสาม
เอาบิววี่เร็ว
หนึ่งสองสาม
อันนี้ของกล้องนี้ค่ะ
เชิญครับต่อไป ขอบคุณครับ ตรงไหนครับ
เหลือใครเหลือกี่คิว
คิวสุดท้ายไปเลยพี่อะ
เอาจริงเหรอ พี่จะออก ออกไปไหน
พี่จะออก
อยู่นี่แหละ
มา
น้องต่อน้องต่อ
หนึ่ง
ครับ กล้องไหน
ดีแล้วด้วยต้องวางของมา
เอาเลย
อ้าวถ่ายรูปแม่
ข้างไหน
สีโมล่าใช่ไหม
โอ้โหล้วนเลย
เราเข้าทางนี้นะ
มา
เย่หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอด
เจอกัน
เอารับของของให้
ขอคลิปไอเอ่อ
วันเกิด
อ้อวันนี้นะที่นัดกันนะ เขาอยากได้เซลฟี่อ่ะ
เองเลย
หนึ่งสองสาม
Happy Birthday น้องอ้อ นะจ๊ะมีความสุขมาก สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เรียนอยู่ไหมถ้าเรียนอยู่ตั้งใจเรียนอ๋อไม่ได้เรียนแล้วทำงานแล้ว โอ้เหรอ สู้ๆนะอย่างนี้ต้องมีกำลังใจเพิ่มเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ ยังไงดีวะ ก็ สู้ๆนะ ใจเราไม่พิการแน่นอนเชื่อ สู้ๆ
ได้แบบนี้ เฮ้ยทำอะไร
อยากได้ไหม
อยากได้
พิการ
งั้นไม่เอาแล้วก็ได้
เราก็พิการเนี่ยประชาเราพิการอยู่นะ
อันนี้ขอคลิปวันเกิด
ใช่
ให้อะไรแกมคนหน้าลำ
Happy Birthday อาราแกมคนน่ารัก มีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงตั้งใจทำงานนะขอให้ ขอให้อะไรที่มันไม่ดีมองไม่เห็น นะครับจ๊ะ
พี่ราชาขอรูปนึง
ไปแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว
พี่ราชา
พี่อาชากลับบ้านคนเดียวเหรอให้น้องนั่งไปเป็นเพื่อนไหม
เดี๋ยวเอาไปรับข้างทาง
เราไปยืนข้างทาง
พี่ราชาดึกแล้วกลับบ้าน
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้พี่ราชาทำอะไรเนี่ยสอบเหรอพรุ่งนี้สอบเหรอ
พี่กชาเจอปฏิทินเปล่าคะเจอปฏิทินเปล่า
ครั้งหน้านะสัญญาว่าจะไม่ลืมมา
วันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์ผมไปไหนอะ
รามอินทรานะ
ไม่ได้ไป รับ อ่ะขอคลิป ติดคนข้างหลังที่เขาบอกติดคนข้างหลัง
วันศุกร์ไม่ได้ไปวันอาทิตย์นะครับ
อย่าลืมเอาปฏิทินมานะวันอาทิตย์
ชาขอค่าจอดรถห้าสิบบาท
โอ้ย
จะขับรถไปใช่ไหมเนี่ย อย่าหลับนะ
โอ้โห
โคตรเท่อะ
เธอขับรถได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ครับ
ระวังระวัง ใครนั่งข้างเฟิร์นอ่ะ ความเร็ว โห ต้องต้องเราต้องออก